ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จัก combo สุดโหดโคตรขี้โกง ไต้มู่ไป๋ วิญญาณยุทธพยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจกับกระดูกสุดโกงเผาระเบิด อัตราเท่าเสริม damage ทวีคูณ ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเอง ร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ni no Kuni Cross Worlds Seven Knights 2 Ragnarok X Next Generation Genshin Impact Summoner War และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าอยากรู้ว่าเกมไหนสามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ FANPAGE Facebook PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ คือในการที่เราจะเล่น combo สุดโหดนี้นะครับเราต้องมีกระดูกชุดเซ็ตของเผ่าระเบิดที่มีดาวโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ 24 ดาว ในกรณีที่มีกระดูก 6 ดาว 4 ชิ้นเลย เราก็ใส่แค่ 4 ชิ้นก็เพียงพอ เพื่อที่เราจะเอาผลของชุดเซ็ตนะครับ แต่ถ้าดาวกระดูกของเพื่อนแต่ละชิ้นเนี่ยยังไม่สูงมาก ให้ใส่ไปก่อนเลยนะครับ 6 ชิ้นก็ได้ มันก็จะไปแทนชิ้นส่วนที่เรายังมีดาวน้อยอยู่ เพื่อให้เกิดผลของ 24 ดาวนั่นเองนะครับผม ซึ่งในส่วนของผลลัพธ์ 24 ดาว การโจมตีของตนจะสร้างเสริม damage ให้เป้าหมาย 600% ของ Attack Effect นี้จะกระตุ้นต่อศัตรูแต่ละคน สูงสุด 1 ครั้งต่อการต่อสู้ 1 สนาม คือแต่ละตัวนะครับก็จะโดนแน่นอนนะครับอย่างน้อย 1 ครั้งในสนามนั้นๆ ก็เหมือนการโจมตีเนี่ยจะเพิ่มเป็น 6 เท่าด้วยกัน จากเดิมไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นตัวละครไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเราจะเอาไปใส่ให้ถังฮาวหรือจะเป็นเฉินชิน หรือจะเป็นตัวนี้นะครับหมาของจิ้นก็มีผลหมดนะครับผมแต่ผลมากน้อยได้เปรียบขนาดไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวละครนั้นๆ แต่ใน part นี้อย่างที่เกริ่นนะครับว่าผมเนี่ยจะเอามาเข้าคู่กับไต้มู่ไป๋วิญญาณยุทธพยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจไต้มู่ไป๋เราก็จะเล่นเป็นสายเจาะเกราะระเบิดจบ turn ไวได้ค่อนข้างง่าย และที่บอกว่าค่อนข้างได้เปรียบนะครับเพราะว่าไต้มู่ไป๋เนี่ยเขาจะมี skill passive ที่จะต้านสถานะ หรือก็คือเขาจะไม่ติดสถานะอะไรเลยถ้าไม่ถูกปิด passive นะครับในกรณีที่เราจะเล่นสายนี้นะครับเราก็จะใส่วงแหวนเป็น 1122สำหรับ skill วิญญาณที่1นะครับพยัคฆ์ขาวขึ้นแสงไฟไต้มู่ไป๋ก็จะทำ damage หมู่ใส่ศัตรู3ช่วงด้วยกัน ถ้าเป็นวงแหวน 70,000 ปีก็จะอยู่ที่ 54.96%และช่วง 1 274 ของพลังโจมตี และช่วงสุดท้ายนะครับจะมีอัตรา 30%เจาะเกราะเป้าหมายต่อเนื่อง 2 turn ด้วยกัน แล้วก็จะมีผลของปี skill นะครับแค่พันปีเนี่ยเขาจะอัปเกรดอัตราการเสริมเจาะเกราะถึง 100%ก็คือเจาะเกราะแบบแน่นอนเนาะและผลของหมื่นปี ผลของเจาะเกราะก็จะต่อเนื่อง 3 turn ผลของ 25,000 ปีนะครับ skill นี้ก็จะได้รับผลโจมตีฉับไวซึ่งเอฟเฟกต์การเจาะเกราะเขาจะลดพลังป้องกันของเป้าหมายลดลง 100%นะครับทำให้เมื่อเราใช้งาน skill วิญญาณที่ 1 ก็จะไป combo คู่กับ skill วิญญาณที่ 5 ในกรณีที่เราใช้แมงป่องคมกล้า ผลของแมงป่องคมกล้าก็จะทำ damage มองข้ามของเป้าหมาย เท่ากับ 16%ของพลังโจมตีตนเอง หากมองข้ามแล้วพลังป้องกันของเป้าหมายเป็น0 damage ที่สร้างเพิ่มขึ้น 40% ด้วยกันนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าสร้างเพิ่มขึ้นไปอีกส่วน skill วิญญาณที่2นะครับอย่างที่เกริ่นว่าก็จะเป็น passive ใช่ไหมเขาจะมีต้านสถานะไต้มู่ไป๋จะทำการต้านทานสถานะผิดปกติทั้งหมดและ skill วิญญาณที่3นะครับก็จะเอามาเป็นกระตุ้นเพื่อเชิญเพื่อนต่อสู้จริงๆในส่วนนี้เราจะใส่อันไหนก็ได้นะครับใส่อันไหนที่ boost damage ให้ตัวละครได้ก็จะดีมากนะครับถ้าจะเอาผลของเผ่าระเบิดนะต้องบวก Attack เป็นเปอร์เซ็นต์มีอันไหนใส่อันนั้นถ้าออฟตันด้วยก็จะ work เลยส่วน skill วิญญาณที่4เราต้องใส่เป็นวงแหวนที่2แมงป่องยักษ์เพราะไต้มู่ไป๋เนี่ยก็จะได้รับ damage ลดลงถึง 48.49% แล้วก็เวลานั้นเผื่อเอามาเยาะเย้ยศัตรูด้วยนะครับเผื่อในกรณีที่ฉุกเฉินเอาไว้ควบคุมทีมศัตรูได้ดีในระดับหนึ่งนี่ก็คือตัวละครไต้มู่ไป๋นะครับที่เราจะมาเล่นกันส่วนทีมของไต้มู่ไป๋เนี่ยเราจะจัดเป็นแบบไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ตามเพื่อนๆต้องการแต่ถ้าจะให้ดีนะก็ควรที่ต้องมีปู่พิษนะครับใส่วงแหวนเป็น 1212 ได้เลยนะเป็นพื้นฐานแล้วก็ใส่เจ้ามังกรเดสสวรรค์นะครับเพื่อเอาโล่สีทองตัวต่อมาฮะก็จะเป็นออสการ์นะครับใส่วงแหวนเป็น 1121 นะครับแล้วก็ใส่วงแหวนที่5นะครับเต่าดำบุกค่ายเพื่อให้ตัวละครฝ่ายเราเนี่ยทำ damage ได้มากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกเนาะอีกตัวหนึ่งถ้าใส่ได้นะครับก็ใส่เป็นนิ่งหลงหลงนิ่งหลงหลงเนี่ยก็พยายามทำ speed ให้เยอะที่สุดเข้าไว้แล้วก็ใส่วงแหวนเป็น1นะครับเพื่อที่เราจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นแล้วก็อัปเกรด speed ให้ทีมใช่ไหมแล้ววงแหวนที่2เนี่ยก็ใส่เป็นวงแหวนโล่นะครับเพื่อที่เราจะได้ damage เพิ่มสูงมากขึ้นวงแหวนที่3ก็ใส่เป็น2นะครับวงแหวนวิญญาณที่4ก็ใส่เป็น1ส่วน skill วงแหวนที่5นี่แล้วแต่เลยนะครับอยู่ที่ว่าเราจะใส่ boost damage ให้ออสการ์หรือว่านิ่งหลงหลงส่วนอีก2ตัวละครที่เหลือเนี่ยไม่ได้ fix นะครับเราจะใส่หรือเล่นเป็นแบบไหนก็ได้ตามแล้วแต่เพื่อนๆต้องการอีกทีนึงเนาะซึ่งในทีมแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูในกรณีที่เราใส่เผาระเบิด 24 ดาวใช่ไหมการลองทดสอบแบบนี้อันนี้กับคนที่มีพลังน้อยกว่าค่อนข้างมากนะครับ แต่ให้ดูก่อนเฉยๆว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะ skill ไปครับ เปิด buff แล้วก็ มูไปคำราม บึ้ม เนี่ยมันจะหายหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าไปโดนมาจากศึก4สำนักหรือว่าเราจะลองสู้กับคนที่มีพลังสูงมากกว่านี้กันดูหน่อยดีกว่ากับคนที่มีพลัง6 ล้าน 1นะกับทีมฝั่งตรงข้ามมาตรฐาน อันนี้ speed เขามากกว่านะครับ เอาอีเปิดปั๊บได้รับ damage สูงขึ้น กด auto ไปเลย ติดพันธนาการด้วยนะครับ ยังดีไต้มู่ไป๋ของเราเนี่ยไม่ได้ช้าเกินไป ถ้าช้าเกินไปนี่ยุ่งเลยนะ อ่ะตัวอื่นนี่แทบตีไม่เข้านะครับ skill แล้ว skill อีก หมาของจินฮะปล่อยนกไปก่อนแล้วก็ไต้มู่ไป๋ ชาร์จปั๊บเรียบร้อยคำรามสิงโตหายหมด ขอให้ได้แค่คำรามนะครับทีเดียวก็เพียงพอ จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไส้แตกได้ไม่ยากนะครับ เฮ้อโจมตี3ช่วง <laughs> เพื่อเห็นภาพมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมลองเนี่ยเปลี่ยนให้ดูนะแบบนี้ที่มีพลัง 1.8 ล้านแต่ใส่เป็นเซตลิง4ชิ้นเผาระเบิด2ชิ้นแล้วก็ลองต่อสู้คนเดิมดูนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ คือจะให้ดูความต่างนะครับ ระหว่างไต้มู่ไป๋ที่ไม่ใส่เผาระเบิด กับใส่ นกหัวระเบิดเนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน ของดีต้องบอกต่อ เพราะโดนมานะครับ <laughs> โดนมาเราต้องจำ ติดมึนติดมึน ปึ๊บล้างสถานะนิดหน่อย คำรามเรียบร้อยไอชาร์จเรียบร้อยคำรามเห็นไหมครับก็จะไม่ตาย ยังมีเหลือ คืออันนั้นน่ะหมวกบูทเพิ่มเข้าไปถึง 600% น่ะ ฝั่งตรงข้ามยังไงก็แตกนะครับถ้าไม่ถึกมากพอต่อให้ใส่นิวเกาเข้าไปอีก โอกาสที่เราจะชนะเนี่ยค่อนข้างสูง หรือสร้างความเสียหายศัตรูได้อะ มันจะสูงมากเลย ชึบ เนี่ยเจาะเกาะได้แค่นี้ นี่คือผลของลิงครับ เรียบร้อย อย่างการต่อสู้ก่อนหน้านี้ในศึกราชานะครับใช้ไต้มู่ไป๋คำรามระเบิดเหมือนกันเผาระเบิดครับผม เดี๋ยวลองให้ดู ในกิจกรรมนี้ก็แตกได้ <laughs> ปกติกิจกรรมนี้รู้สึกเหมือนตัวละครจะถึกมากยิ่งขึ้นนะครับเลือดมันค่อนข้าง เยอะขึ้น แต่ด้วยความที่ว่า damage เวอร์วังอลังการ เป่าทีเดียวเนี่ยฝั่งตรงข้ามหายครับผม และกระดูกสุดโกงนี้ไม่ใช่มีผลของเซตอันนี้อย่างเดียวนะก็ยังมีกระดูกส่วนนอกตรงนี้เข้าไปอีกล้อกระดูกส่วนนอกดาวอุกกาบาตมาเราก็จะได้ผล buff จะสร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งหมดเพิ่มขึ้น 400% ของพลังโจมตีเรียกว่าถ้า combo คู่กับเผาระเบิดนี้ damage ที่เขาปล่อย skill เนี่ยก็จะเป็น 1000% กันเลยทีเดียวนะครับผมยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องรอกันต่อไปนะสำหรับ part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับที่สำคัญขอบคุณ ID ของพี่เบียร์มากเลยนะครับที่ให้ยืมมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ